สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีมังกรมาเจอกันนะคะ ในคลิปนี้ดวงทั่วไปแล้วก็ความรักคนมีคู่นะคะ เป็นการทายในช่วง 16 พฤษภาคมถึง 15 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะ อย่าถือเป็นจริงเป็นจังมากนะคะ ให้ดูเป็นแบบไกด์ไลน์ดูเป็นเพื่อความบันเทิงนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะ เพราะว่ามันดูเป็นโดยรวมทั่วไปนะคะ เปิดไพ่กันเลยคนราศีมังกรใบแรก หมุนเงินเลยค่ะ หมุนเงินเลยนะ คนมังกรช่วงนี้นะ ทำไมถึงหมุนเงินมาไพ่ตำแหน่งที่2ของคุณ การงานก็ดีนะ การงานเรียกว่า ใครที่ทำงานมานานจะได้ปรับตำแหน่งได้เลื่อนตำแหน่งนะ ใครที่ไม่แบบไม่อะไรที่แบบงานที่ทำลงไปไม่เคยมีใครเห็นผลงานจะได้เห็นผลงานก็คราวนี้นะ เป็นไพ่ที่ถือว่าดีมากนะที่ ผ่านมาในเรื่องของการงานมีการโปรโมทขึ้นนะ ส่วนไพ่ตำแหน่งที่3เป็น King of Pentacles อะ โห ขอตังค์นี่ให้ไปขอที่พ่อนะคะ พ่อมีตังค์มากเลย King of Pentacles นะคะ รวยเป็นพ่อค้า หรือว่าในความคิดของคุณแล้วอาจจะอยากค้าขายอยากทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะคะ ไพ่ตำแหน่งที่4ค่ะ The Chariot ค่ะ เป็นไพ่คู่ครองนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยจะโรแมนติกนะ ไพ่คู่ครองคุณอาจจะเป็นตัวคุณหรือว่าคู่ของคุณก็ได้ที่งานเยอะงานยุ่งไม่ค่อยจะ ได้มาเจอกันนะคะ หรือแฟนคุณอยู่ ต่างประเทศอยู่แบบ คนละจังหวัดอยู่คนละประเทศอะไรประมาณนี้นะคะทำให้ความรักไม่ค่อยจะโรแมนติกเท่าไหร่นะคะ ตำแหน่งที่5ค่ะ The Death เลยนะ ตำแหน่งที่5 The Death เนาะ The Death The Death ในเรื่องของอดีตที่ผ่านมาเนาะ น่าจะมีเรื่องของ ถ้าในเรื่องของสุขภาพต้องระวังเนาะ อาจจะมีการเจ็บป่วยล้มหายตายจากของญาติพี่น้องหรือว่า คนใกล้ชิดนะคะ ในหลายๆคนเรื่องบุตรบริวารก็ต้องระวังด้วยนะคะ The Death ขึ้นนะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งที่6ของคุณค่ะ เป็นไพ่3ไม้เท้านะคะ ตำแหน่งที่7ค่ะ Strength นะคะ Major Arcana ของคุณมา3ใบนะคะ3ใบแล้ว ตำแหน่งที่8ค่ะ3เหรียญค่ะ เลข3มาเพียบเลย ตำแหน่งที่9ค่ะ The World The World เนาะ ตำแหน่งที่10นะคะ สี่ดาบ คนมังกรช่วงนี้นะคะ จะว่าเรื่องงานดีก็ดีนะ แต่ว่าเรื่องเงินอ่ะ ค่อนข้างจะไม่ค่อยจะสภาพคล่องเท่าไหร่ เพอๆอาจจะต้องไปหยิบยืมคนอื่นนะไพ่สามเหรียญขึ้นในตำแหน่งที่8นะคะ ถ้าเขาไม่มายืมเราเราก็ไปยืมเขานั่นแหละ แต่ถ้าเราไปขอความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินน่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำเป็นทางฝ่ายพ่อนะคะ คุณพ่อก็ได้นะคะ การงานนั้นนะคะ มีเรื่องของงานเนี่ยประสบความสำเร็จมาแล้วนะ มีการปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเลื่อนเงินเดือน ปรับเงินเดือนขึ้นนะคะ เป็นไพ่ที่ดีประกบตัวคุณเนาะ แต่เรื่องของเงินไม่ค่อยจะฟู่ฟ้าเท่าไหร่นะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักไม่ค่อยจะโรแมนติกกัน เพราะว่า หลายๆคนอาจจะมีภารกิจในเรื่องของการงาน หรือว่าระยะทางมีผลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณด้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ตำแหน่งที่5ของคุณเป็น The Death ที่ผ่านมาหลายๆคนน่ะ ในหลายๆคนนะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์อาจจะ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ว่ากลายเป็นคนโสดไปแล้วก็ได้ <laughs> หลายๆคนอาจจะมีการเลิกราหย่าร้างกันมานะคะ The Death นะคะ เป็นการจบสิ้นอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยว แม่หมอจะ clarify the Death ให้นะคะ ตำแหน่งที่5นั้นนะคะ เป็นไพ่เกี่ยวกับอดีตที่ผ่านมานะคะ ทายลูกแล้วก็บริวารได้ด้วยนะคะ โอ้ในหลายๆคนเนี่ยก็ระวังสุขภาพของลูกคุณหรือว่า ลูกของคุณอาจจะมีปัญหา อะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ หรือไพ่ The Death เนี่ยนะคะ มันหมายถึงว่า คนที่มีคู่ที่ต้องทำงานอยู่ไกลๆกันนะคะ The Death เนาะก็เลยไม่ค่อยแบบ ได้มาเจอกันเท่าไหร่ นะคะ ประมาณนี้ หรือว่าที่ผ่านมาแล้วมันมีเหตุการณ์ที่เรียกว่า สูญเสียญาติหรือคนใกล้ชิดก็ได้นะไพ่ The Death นะคะ ส่วนไพ่ตำแหน่งที่3นะคะ เป็นไพ่สามไม้เท้านะคะ ไพ่สามไม้เท้าก็จะเป็นของเรื่องงานที่ต้องมีการติดต่อประสานงานการพบปะผู้คนเป็นจำนวนมากนะคะ ในเรื่องของงานแล้วก็จะมีการมองไปในเรื่องของความก้าวหน้าในอนาคตนะคะ ส่วนไพ่ตำแหน่งที่7เป็น Strength นะคะ ไพ่ Strength คือใบนี้นะคะ ตำแหน่งที่7ของคุณเป็น Strength ทำไมถึง Strength ล่ะเพราะว่าในปัญหาของคุณน่าจะเป็นเรื่องของการถูกควบคุมการ อยู่ในกรอบมากเกินไปทำให้คุณรู้สึกอึดอัดหรือเปล่านะคะ เพราะว่า Strength เป็นไพ่ของการ ถูกควบคุมหรืออยู่ในกฎระเบียบนะคะ มีข้อจำกัดในการใช้ชีวิตนะคะสำหรับ Strength นะคะ ถ้าไพ่ Strength ขึ้นในตำแหน่งที่ 7 ของคุณนะคะ ในอนาคตเนี่ย ถ้าเป็นท่านหญิงนะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณจะข่มคู่นะคะ คุณจะข่มคู่ของคุณนะคะ แต่ถ้าเป็นท่านชายนะคะ คุณจะถูกคู่ของคุณข่มนะคะ ในอีกกรณีหนึ่งนะคะไพ่ Strength เนี่ย นั่นหมายถึงการ ถูกควบคุมนะคะ ในเรื่องของงานแล้วก็เรียกว่าต้องอยู่ในกรอบนะคะ หรือว่าต้องอยู่ในช่วงที่ต้องใช้ความเข้มแข็งของตัวเองพอสมควรนะคะ คนลัคนาราศีมังกรนะคะ ดูแล้วไพ่ในอดีตของคุณมันเป็นไพ่ The Death นะ ในหลายๆคู่นะคะ ในหลายๆความสัมพันธ์น่ะ อาจจะจบกันมาแล้วนะ มีการเลิกราหย่าร้างในเรื่องของชีวิตคู่มาแล้วนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการงานนะคะ คุณจะ จบจากที่หนึ่งนะคะ ไปสู่ที่ใหม่นะคะ คือมีการลาออกจากองค์กรหนึ่งเข้าสู่องค์กรหนึ่งนะคะ คนราศีมังกรนะคะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนไพ่ตำแหน่งที่ 8 เป็นสามเหรียญนะคะ สามเหรียญถ้าเป็นเรื่องของการไปกู้ยืมเงินใครก็ได้นะ ตอนนี้ คนใกล้ชิดอ่ะเขาก็ให้ยืมอยู่ ถ้าใครอยากจะไปยืมเนาะ ยืมเพื่อนยืมอะไรเขาก็มีให้ยืมอยู่นะคะ ไพ่สามเหรียญเนาะ เป็นเรื่องของเงินนะคะ ในหลายๆคนเนาะอาจจะเป็นนายหน้าก็ได้นะ เป็นนายหน้าขายที่ดิน เป็นนายหน้าขายที่ดินแบบไปเจรจาขายที่ขายทางอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าเป็นลูกจ้างก็ถือว่าได้เงินเดือนขึ้นนะ เป็นงานที่แบบว่าได้ฟุกๆได้งานมาแบบไม่ต้องเหนื่อยมากนักอะไรประมาณนี้นะคะไพ่สามเหรียญนะคะ ส่วนไพ่ The World เป็นไพ่ตำแหน่งความคิดภายในจิตใจของคุณเนาะหลายๆคนอาจจะอยากแบบว่าเดินทางไปต่างประเทศก็ได้นะคู่ของคุณอาจจะอยู่ต่างประเทศอยู่ไกลอะไรประมาณนี้หรือหลายคนอาจจะอยากมีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์นะคะ ไพ่ The World นะคะส่วนไพ่สรุปของคุณเป็นไพ่สี่ดาบนะไพ่สี่ดาบไม่ดีนะคะต้องระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพเนี่ยให้ระวังเรื่องเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเรื่องอุบัติเหตุต่างๆนะคะ หรือว่าช่วงร่างกายของคุณในช่วงนี้อยู่ในช่วงพักฟื้นนะคะต้องดูแลสุขภาพนิดนึงนะคนลัคนาราศีมังกรนะคะ ก็สรุปแล้วก็ ให้กี่เปอร์เซ็นต์ในเรื่องของ ไพ่ที่ดีกับไพ่ไม่ดี ก็เราให้50ให้10 50นะคนมังกรนะ ให้50ให้50แล้วกันเพราะว่าไพ่ ไม่ดีขึ้นมาก็มีอยู่ The Death นะคะแต่มันเป็นอดีตไปแล้วแหละ แต่มันก็ยังมีส่งผลกับคุณอยู่นะคะ The Chariot เนี่ยก็จริงๆแล้วมันก็เป็น มันก็เป็นไพ่ที่เรียกว่าถ้าเรื่องการงานก็ถือว่าดี แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์แล้วไม่โอเคนะคะ ไม่มีเวลาให้กัน อยู่ห่างไกลกัน ไม่โรแมนติกนะคะไพ่ The Chariot ส่วนเรื่องงานของคุณดีนะ แต่เรื่องเงินของคุณไม่ดี เรื่องเงินของคุณแบบว่า ค่อนข้างหมุนเงินตึงมือเลยแหละ ช่วงนี้เนาะคนมังกร ยังไม่มีอะไรโดดเด่นนะคะ แต่ขอไปโฟกัสเรื่องงานก่อนนะคะ คนมังกรนะคะ ช่วงนี้ นะคะ เดี๋ยวไปดูคำทำนายในรอบต่อไปนะคะ เป็นช่วงนี้ก็ทำนายสั้นๆเนาะ ให้ระวังสุขภาพ ให้ระวังเรื่อง เจ็บป่วย อุบัติเหตุอะไรพวกนี้ให้ระวังนะคะ ตอนนี้ก็เป็นทายช่วง 16 พฤษภาถึง 15 มิถุนายนสั้นๆนะคะ เดี๋ยวรอบต่อไปเราก็ค่อยมาดูกันใหม่อีกรอบนึงนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะ วันนี้แม่หมอบ๊ายบายไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ คนลัคนาราศีมังกรแล้วก็ชาวสองทุกท่านนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ